ดี เอส ไอ ก็ดูแล้วไม่น่าจะรับคดีไว้ และผมเชื่อว่าอัยการก็น่าจะคุยกับ ดี เอส ไอ นะว่าอย่าไปยุ่งเลย เดี๋ยวยี่สิบสามพฤษภาเก้าโมงครึ่งศาลจังหวัดนนท์ตัดสินก็พอแล้ว ศาลยุติธรรมตัดสินจะเอาสำนวนศาลไปจะไปแจ้งข้อหาคนบนเรือจะไปแจ้งข้อหาตำรวจระวัง ระวังห่วงห่วงจะละเมิดอำนาจศาลนะครับก็ฝากนะนะศาลตัดสินแล้วใครไม่พอใจก็อุทธรณ์ฎีกาไปไม่ใช่ศาลตัดสินไปเอาสำนวนศาลจังหวัดนนท์ไปเอาไปให้ ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ จะมาลื้อคดีใหม่ ระวังนะครับ ระวังนะครับว่าจะอาศัยอำนาจอะไรมามาลื้อคดีแตงโมศาลตัดสินไม่พอใจก็ไปศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา นะครับนะส่วนประเภทคนข้างบ้านทั้งหลายเช่นปานเทพลูกน้องสนธินี่ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีนะ ทำคอนเทนต์มา สามสี่ เดือนก็ยังไม่หาหลักฐานอะไรไม่ได้ นะครับนะก็เดี๋ยวยี่สิบสาม พฤษภาก็จบแล้วนะครับอันนี้ก็คดีชั้นสิบสี่นะครับก็เรียนให้ทราบว่าปปชเขาตั้งทีมยกร่างคำชี้แจงศาลฎีกาแล้ว ว่า ใครบ้างช่วยเหลือทักษิณไปนอนเอ่อไปไปนอนชั้นสิบสี่ นะครับนะโดยรู้อยู่แล้วว่านะไม่มีความจำเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับส่วนทักษิณจะรอดหรือไม่รอดก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา ให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ย นะในฐานะประกอบวิชาชีพทนายความเนี่ยมองแล้วก็เสียว นะครับเสียวนะครับเรื่องติดคุกติดตารางคุณทักษิณเนี่ยอาจจะต้องนอนเรือนจำเนี่ยมีสูง พี่น้องอยากให้ เอ่อนอนเรือนจำไหมล่ะ นะครับนะอยากให้นอนเรือนจำไหมครับนะหลายๆคนก็อยากให้คุณทักษิณนอนเรือนจำก็เยอะนะครับอืมนะครับนะ เออก็ว่ากันไปก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณนะแต่ถ้าถามผมนะผมว่ามันมีโอกาส นะครับนะมีโอกาสในการที่จะนอนเรือนจำสูง นะครับนะมีโอกาสนะฮะเพราะว่าเป็นคดีทุจริตคดีอะไรพวกนี้ ศาลตัดสินแล้วท่านเนี่ยนอนคุกไปนอนเรือนจำ นะครับบางคนบอกอยากให้ติดคุกบ้างครับ นะครับเนี่ยนะครับอยากนะ นะครับก็ดีเหมือนกันนะติดคุกมันจะได้เป็นเป็นแบบอย่างนะว่าว่าศาลจะตัดสินแล้วต้องไปนอนในคุกไม่ใช่ไปนอนโรงพยาบาลดูทิวทัศน์ นะอ๋ออยากให้ติดสักสิบปีอ๋อ ครับอืมอยากให้ติดเยอะนะคนนี้ <laughs> สบายสบายนะครับรายการเราตรงไปตรงมานะเวลาศาลตัดสินนะครับนะศาลตัดสินเสร็จก็ต้องไปไงต้องไปอยู่ในคุกไม่ใช่ไปนอนโรงพยาบาล นะครับนะเจ้าสัวทุกคนก็ติดคุกนะเจ้าสัวเปรมชัยก็ต้องอยู่ในคุกเจ็บป่วยแล้วก็ต้องอยู่ในคุกจริงไหมครับ นะครับเอาขังลืมเลยนะโอ้ยใจร้ายจังเดี๋ยวก็อดีตสวทนายแก่ๆท่านหนึ่งท่านก็จะไม่พอใจไปใจร้ายกับคุณทักษิณยังไงอุตส่าห์แต่งตั้งผมไปเป็นกรรมาธิการแล้ว เอ่อเป็นนักโทษก็ต้องติดคุก เอ่อศาลตัดสินก็ต้องไปอยู่ในในคุกใช่ไหมบุญรอดบอกนะครับอืมนะครับเนี่ยเขาบอกถูกต้องแล้วครับต้องนอนคุกเนี่ยเขาอยากให้คุณทักษิณไปนอนคุกบ้าง นะคือตอนนี้นะคุณทักษิณเนี่ย เวลาแกเพียงพล้ำแล้วดูแล้วแกมีโอกาสติดคุกติดตารางเนี่ยแกจะเงียบ นะครับเวลาแกเสียเปรียบแกเงียบช่วงนี้เราจะไม่เห็นแล้วคุณทักษิณไปไหนไม่รู้ ไม่รู้นอนอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าหรือเปล่าหรือว่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับนะถึงเวลาไม่รู้จะสิบสามมิถุนายนนี่จะไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าศาลไต่สวนเสร็จสิบสามมิถุนาแล้วศาลดูแล้วเฮ้ย นะ ยังไม่ได้บังคับโทษได้ถูกต้องตามกฎหมายก็เป็นไงพอปรากฏตัวปุ๊บก็สั่งล็อกเลยฮะ นะเจ้าหน้าที่ศาลเจ้าที่ราชธรรมก็ ล็อกแขนล็อกอะไรเรียบร้อยก็พาเข้าเรือนจำพิเศษหรือเปล่าเราไม่รู้ นะครับเอ่อ บางคนถามว่าพี่เดชาจะต้องติดคุกไหมอ๋อผมไม่ได้ทำผิดกฎหมาย นะครับไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่มีโอกาสติดคุกหรอก คุณจำช่องผิดแล้วมั้ง นะครับคนที่ถามว่าเดชาจะติดคุกไหมคุณต้องไปดูอีกช่องหนึ่ง นะอีกช่องหนึ่งนะนักจัดรายการน่ะนะครับติดคุกติดตารางตั้งหลายปีฮะลองไปดูนะฮะเอ่อเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องในตลาดหลักทรัพย์ไปดูเนี่ยคุณจำช่องผิดแล้วมาถามเดชาจะติดคุกไหมคุณต้องไปดูอีกช่องหนึ่งที่จัดรายการน่ะ นะนะอันนั้นนะเพิ่งออกจากคุกมาแล้วก็ล้มละลายด้วย ลองไปถามเขาที่เขาเป็นอะไรติดคุกอ่ะพอพูดเรื่องเขาติดคุกเนี่ยเขาโมโหเลยนะ นะครับลองไปดูนะแสดงว่าถามผิดช่องแล้วอีกช่องหนึ่งติดคุกตั้งนานครับ นะเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องตลาดหลักทรัพย์มาติดคุกนานน่ะ ศาลลงโทษหลายสิบปีอ่ะแหม ติดคุกเสร็จแล้วก็ออกจากคุกมา ออกจากคุกมาแล้วก็โดนพิทักษ์ทรัพย์ล้มละลายด้วยไปถามช่องนั้น นะครับถามช่องนั้น นะถามช่องผิดนะพี่เดชาเขาไม่เคยทุจริตไม่ไม่เคยอ่าไม่เคยโกง ไม่เคยโกงไม่เคยทำหลักฐานเท็จไม่เคยโกงธนาคาร นะครับไม่ไม่เคยโกงธนาคารไม่เคยอะไรต่างมันจำช่องผิดแล้วมั้ง นะไปถามอีกช่องนะพี่เดชาไม่มีครับไม่มีคดีทุจริตไม่เคยทำรายงานการประชุมเท็จไม่มีความผิดตามตลาดหลักทรัพย์ที่ต้องไปติดคุกติดตารางไม่มีจะไปติดคุกได้ไงล่ะ อ่านะครับ <laughs> อินฟูกลางกลางช่วงนี้เงียบไม่เงียบได้ไงล่ะ นะครับในทางลับเนี่ยเขากำลังตรวจสอบประวัติอยู่ เอาบอกมันตรงๆก็ได้เขากำลังตรวจสอบอ่าประวัติอยู่ นะอินฟูกลางๆตอนนี้โดนตรวจสอบประวัติอยู่ นะครับผมบอกแค่นี้แล้วกัน นะ นะถามไม่ถูกช่องนะจะติดคุกหรือเปล่า เออทนายตั้มเพื่อนพี่เดจะออกมาจากคุกไหมอ๋อไม่รู้อะนะใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับตามนั้น ก็แล้วแต่ศาลศาลจะตัดสินยังไงนะครับนะถ้าถามว่าพี่เดจะติดคุกไหมต้องไปถามผู้ดำเนินรายการอีกช่องหนึ่งนะอันนั้นเขาเคยติดคุกมาก่อนแล้วก็ล้มละลายด้วย นะล้มละลายด้วยนะครับนะไปดูอีกช่องนะเพราะว่าช่องผมไม่มีโอกาสติดคุกหรอก นะเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดไม่เคยโกงแบงค์ไม่เคยทำรายงานการประชุมเท็จ นะไม่เคยติดคุกติดตารางไม่เคยโดนศาลพิทักษ์ทรัพย์ล้มละลายนะไปถามอีกช่องหนึ่งนะถามผิดช่องแล้ว นะครับนะนะครับวันนี้มีอะไรจะแทงสวนไหมครับอ่านะครับ คือคือคำว่าแทงสวนเนี่ย ก็หมายถึงว่ามีความเห็นตรงกับคนส่วนใหญ่ในโซเชียล คือรายการทนายคลายทุกข์ของพี่เดเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องไปคำนึงถึงโซเชียลอะไรเราเป็นนักกฎหมายก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ไปตามพยานหลักฐานและข้อกฎหมายตัวบทกฎหมายเราเป็นนักกฎหมายเราไม่ใช่พวกโหนกระแส นะหมายถึงว่าเกาะกระแส เราเห็นไหมทนายความทนแนะ นะครับนักวิชาการด็อกเตอร์นักอาชญาวิทยาอดีตตำรวจอะไรต่างๆเวลาไปออกทีวี นะครับแสดงความคิดเห็นที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย นะแสดงความคิดเห็นไม่เป็นไปตามตัวบทไม่ได้คำนึงถึงศาลฎีกาที่ผมบอกว่าคดีบาสมีดคู่ บาสมีดคู่เนี่ยเคยออกรายการโหนกระแส แล้วก็มีทนายดังๆมีคนดังๆมีตำรวจเยอะแยะเลยบาสมีดคู่ ถือมีดสองเล่มอยู่ในบ้านมีคนมาท้าทายเอาขวดน้ำปาเข้ามาในบ้านหลังจากนั้นบาสมีดคู่จึงถือมีดสองเล่มออกไปแล้วไปแทงเขาตายสองศพ ทนายความอดีตตำรวจนักวิชาการอะไรต่างๆรายการโหนกระแสคุณไม่ดูเก่าๆเนี่ย บอกว่าอะไรเป็นการป้องป้องกันตัวตามสมควรแก่เหตุหนุ่มกรรชัยนะ โทรศัพท์หาพี่เดพี่เดโฟนอินเข้าไปบอกแบบนี้ติดคุกแน่ เพราะมีตัวบทกฎหมายมีคำพิพากษาฎีกาว่าถ้าเราจะป้องกันตัวเองเราต้องป้องป้องกันตัวเองในบ้านในเคหสถานไม่ใช่ ออกนอกบ้านแล้วไปฆ่าคนแล้วอ้างป้องกัน นะครับเอ่ออย่างอย่างนี้ไม่ได้ นะครับพอเดชาพูดไปทัวร์ลงด่าพี่เดเยอะแยะเลยพอปรากฏทนายความดังๆหลายคนแล้วครับ ไปช่วยเหลือคดีบาสมีดคู่สุดท้ายศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกไปเท่าไหร่ครับสิบสาม สิบสี่ปีศาลอุทธรณ์ล่าสุดเข้ามา ปรากฏ แม่เขาโทรหาพี่เดฮะบอกไม่น่าไปเชื่อไอ้ทนายพวกนั้นเลยเห็นไหมเป็นไง นี่คือสิ่งที่พี่เดพูดนี่ นะครับนะนะครับเพราะนั้นเนี่ยเนี่ยตะกี้ถามว่าโอ้โหเดชาอ่าสวนกระแสสวนอะไรผมไม่สนใจกระแส นะจะพูดก็ได้ว่าพี่เดนี่เขาโนสนโดแคร์คือการการเป็นนักกฎหมายเป็นทนายความอย่างจารย์เดเนี่ย นะผมเป็นผู้บรรยายกฎหมาย ถ้าผม เป็นคนที่ไม่ได้เรื่องได้ราวนะธนาคารเขาไม่จ้างผมบรรยายหรอกบริษัทต่างชาติต้องไม่รู้กี่บรรยายนี่ก็นี่ก็รับคิวและบริษัทรถยนต์ไม่บอกเป็นของญี่ปุ่น เดี๋ยวก็ต้องไปบรรยายแล้วครับบริษัทไฟแนนซ์ญี่ปุ่น บริษัทอะไรต่างๆไออีออนอีซี่บายธนาคารกรุงศรีธนาคาร ไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทย เนี่ยเหล่านี้ลูกค้าผมทั้งนั้นน่ะที่เขาเชิญผมบรรยายนะเขาต้องมีการประเมินความรู้ความสามารถประสบการณ์ทักษะในการสอน นะครับนะคะแนนเต็มร้อยผมได้เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะครับนะ นะครับผมเนี่ยมันอยู่บนโลกแห่งความจริง นะครับคดีใครคดีอะไรกันนะคดีลุงวิศวะ นะครับ นะครับไปไปอะไรไปยิงเด็กตายจำได้ไหม ลุงวิศวะ ทนายความทั่วไปก็บอกไม่มีความผิดไม่มีความผิดไปไงโอ้โห พี่เดไปไงแทงสวนบอกว่าเฮ้ยกรณีแบบนี้ มีความผิดครับและต้องรับโทษปรากฏศาลชั้นต้นสิบปีมั้ง โดนเข้าไปสิบปีลุงวิศวะ ศาลอุทธรณ์ลงไปเท่าไหร่เป็นสิบศาลฎีกาป้องกันเกินสมควรแก่เหตุโดนไปห้าปี เห็นไหม นะครับแล้วทนายความของฝ่ายผู้เสียหายอะด็อกเตอร์อะไรด็อกเตอร์บุญชัยด็อกเตอร์ชัยก็เป็นเป็นเพื่อนพี่เดง นะครับเพราะนั้นเนี่ยพี่เดก็คงเส้นคงวาคือโซเชียลเนี่ยมันก็เฮไปเฮมาเฮไปเฮมานะครับ อ่ะคดีตู้ห่าวพี่เดบอกว่าเนี่ยไอ้พวกจีนเทาพวกเนี้ยเงินมันเยอะ นะเออเงินเยอะมันก็สามารถจ้าง นะครับจ้างเจ้าหน้าที่จ้างอดีตตำรวจ จ้างทนายความเก่งๆจ้างอดีตอัยการจ้างใครจะใครไปทำคดีก็คดีจีนจีนเทาตู้ห่าวพี่เดก็บอกเดี๋ยวแม่ก็ยกฟ้องสุดท้ายเป็นไงยกฟ้อง นะคนทั่วไปก็บอกจีนเทาติดคุกแน่ติดคุกแน่ ตู้ห่าว เป็นไงฮะ ยกฟ้องศาลบอกไม่มีพยานหลักฐานที่จะรับฟังว่าเขาทำผิด นะครับถึงมีจะมีเส้นงงเส้นเงินอะไรต่างๆนะคดีสวทรงเอพี่เดก็บอกแล้วเดี๋ยวได้ข่าวมาเดี๋ยวนะครับหนึ่งอัยการก็สั่งไม่ฟ้องศาลก็ยกฟ้อง ผมก็ได้ข่าวมาผมก็บอกแล้วพยานหลักฐานมันเอาผิดเขายากสวทรงเอจำได้ไหม ใครๆก็บอกมาเนี่ยทนงทะแนะ นะครับบอกว่าพยานหลักฐานชัดแม้กระทั่งอัจฉริยะเพื่อนผมยังบอกเลยฮะหลักฐานมันแน่นครับฟอกเงินอะไรต่ออะไรต่างๆสุดท้ายยกเพราะผมผมได้ข่าวมาผมก็ดูพยานหลักฐานแล้ว ท่านสวท่านเนี้ยทรงเอ สุดท้ายก็ยกฟ้องอ่ะนี่แหละครับก็คือเรียกว่าพี่เดแทงสวนแทงสวนคือคือผมผมไม่จำเป็นต้องไปฟังกระแสโซเชียล คนติดตามผมเกือบสามล้านคนเขาเขาเขาติดตามพี่เดมาเนี่ยโอ้โหนาน Facebook อะไรต่างๆเนี่ยผมจัดมาสิบหกปีนะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เนี่ยกองทัพบกเนี่ยผมจัดมา อีกประมาณสิบหกปีรวมๆแล้วทั้งทีวีทั้งอะไรต่างๆเป็นคอลัมน์นิดอะไรต่างๆผมว่าแม่ง สามสี่สิบ ปีนะอยู่มานาน เว็บไซต์ผมเนี่ยใครอยากจะหาข้อมูลข่าวสารเนี่ยเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ซี เอช เอ ดอท คอม เดชา ดอท คอม เข้าไปดูนะครับ ทำมา ยี่สิบสามสิบ ปีมีมีมีจำนวนหน้าเพจเป็นหมื่นหน้าใครจะทำอ่ะ คนเข้าไปดูในเจ็ดแปดสิบล้านวิวไปดูเนี่ยฮะนะของผมเนี่ยมีตำนานตำ นะครับตำตำตำยิ่งกว่าส้มตำอีก นะครับเพราะฉะนั้นใครมาฟังรายการเนี่ยพวกนี้คือพวกที่เขาเรียกอะไรติดตามมานาน นะครับไม่ใช่มานั่งทำคอนเทนต์เหมือนปานเทพ นะครับนะเหมือนกับป้าข้างบ้านลุงข้างบ้าน นะวันๆก็มานั่งเนี่ยเอา สารตั้งต้นก็คืออัจฉริยะเพื่อนรักมาเอาหลังจากนั้นก็ติดต่อบางแจ๊กบางแจ๊กก็เอาข้อมูลในมือถือมาค่อยๆปล่อยรูปอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆสุดท้ายไม่มีพยานหลักฐานอะไรนะนะได้คอนเทนต์ได้ เอฟ ซี ไป สามสี่ เดือน สุดท้ายก็เดี๋ยวก็หาทางลงตอนนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วก็ต้องเลิก เดี๋ยวศาลยี่สิบสามพฤษภาตัดสินก็จบแล้ว เดี๋ยวก็ไปเรื่องกยศแล้วตอนนี้ปานเทพก็ได้เห็นได้ข่าวมีการชักชวนลูกหนี้มาฟ้องกยศซึ่งเป็นเรื่องที่ผมไม่เห็นด้วยนะ นะครับไม่เห็นด้วยเลยผมทำงานแบงก์มานานนะครับเป็นหนี้ต้องใช้ครับ นะปานเทพลูกน้องสนธิอย่าไปชวนคนมาฟ้องกยศเลย นะเป็นหนี้ก็ไปใช้เขา ตัวเลขอะไรไม่ตรงกันก็ไปคุยกับเขาเขามีแอปมีอะไรต่างๆอย่าไปชักไปชวนคนไปฟ้องกยศสุดท้ายไอ้ลูกหนี้พวกนี้จะลำบาก นะครับนะเป็นหนี้ไม่ใช้เสือกไปฟ้องเขาเดี๋ยวมึงโดนขึ้นบัญชีดำลำบากไปทะเลาะกับกยศ และอีกอย่างหนึ่งนะผมไม่ชอบ กรณีที่ว่าใครเป็นหนี้แล้วไม่ใช้เนี่ยผมไม่ชอบอันที่สองผมไม่ชอบ ให้มีการมาชวนคนชักดาบ ชักดาบก็หมายถึงเบี้ยวหนี้หรือไม่จ่ายหนี้อะไรต่างๆทำเป็นหัวหมอทำเป็นอวดรู้อะไรต่างๆอ้างตัวบทกฎหมายเนี่ย เจ้าหนี้เขาไม่ชอบไม่ว่าจะกยศไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินผมเองเคยเป็นวิทยากรให้กับกยศมาก่อน นะระบบเขาโปร่งใสเงินก็เงินภาษีทั้งนั้น นะการปล่อยกู้ก็ผ่านธนาคารกรุงไทยดอกเบี้ยแม่งก็แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนิดเดียวนะธนาคารสิบห้ากยศ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเพราะฉะนั้น ผมผมก็กราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนที่เป็นหนี้กยศเป็นล้านล้านคนเนี่ย คุณไปยืมเงินยืมเงินเนี่ยกยศมาเป็นเงินภาษีเนี่ยแล้วคุณไปเรียน นะแล้วเสร็จแล้วคุณเบี้ยวคุณชักดาบคุณไม่จ่าย ลูกหลานคุณจะเอาที่ไหนมาเรียนนะการจะกู้เงินกยศเดี๋ยวนี้ก็ยากมากขึ้น นะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้ว่า คุณเอาเงินภาษีไปไปเรียนพอเรียนจบคุณไม่จ่ายพอเขาทวงหนี้เขาหักเงินเดือนคุณโวยวายคุณบอกคุณลำบาก คุณลองนึกถึงเนี่ยถ้าพวกคุณทั้งหลายที่เบี้ยวหนี้ไปเนี่ย แล้วคุณไม่จ่ายเงินกยศเนี่ยแล้วลูกหลานคนต่อไปจะไปเอาเงินที่ไหนมาเรียนนะ นะครับแล้วโดนโกงกันเป็นล้านเป็นแสนเนี่ยล้านล้านคนอ่ะแล้วสมมุติว่าเราเกิดมีคนดังๆนะมาชักชวนให้ชักดาบไม่ต้องจ่ายหมดแล้วทำไงสมมตินะเป็นเรื่องสมมุติผมไม่ได้หมายถึงใครอ่ะถ้ามาชวนชักดาบเนี่ยมันก็ บ้านเมืองก็ชิบหายวันๆมีแต่คนโกงตาย กู้ยืมคือพูดง่าย กู้เงินมาเรียนยังโกงเลย พอหลังจากนั้นไปทำงานทำการไปรับราชการไปเล่นการเมืองแม่งก็ไม่ยิ่งโกงเลยนะประวัติโกงตั้งแต่ กู้เงินกยศยังไม่จ่ายเลย เออแล้ววันข้างหน้าไปไง ไปรับราชการแม่ก็ต้องโกง นะไปเล่นการเมืองก็ต้องโกงนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะขนาดยืมเงินมาเรียนยังโกงเลยพี่น้อง นะครับเข้าใจนะเพราะนั้นก็ฝากนะครับอย่าไปหลงเชื่อ ไอ้พวกที่มาจัดคอนเทนต์อะไรต่างๆแล้วก็ชักชวนให้ฟ้องกยศอย่าไปเชื่อสุดท้ายพวกคุณจะชิบหายเชื่อผมผมอยู่กับแบงค์มานาน นะครับทำงานแบงค์เป็นทั้งคนทวงหนี้เป็นทนายความเป็นคนยึดทรัพย์ให้ธนาคารเป็นวิทยากรทุกวันนี้ก็ นะครับยังเป็นผู้บรรยายของเกือบหลายธนาคาร นะใครๆก็รู้จักอาจารย์เดย์ทั้งนั้นนะเรื่องทวงหนี้ยึดรถ นะครับยึดทรัพย์ขับไล่โอ้โหขายทอดตลาด นะครับนะพี่เดย์นี่ทำมานาน นะครับทำมาเยอะนะผ่านประสบการณ์ฉะนั้น นะครับใครที่เป็นเจ้าหนี้ยังยึดทรัพย์ไม่ได้ทวงหนี้ไม่ได้หาตัวไม่เจอหาทรัพย์ไม่ได้ลองเธอโทรมาถามอาจารย์เดย์หรือจะเรียกอาจารย์เดย์ไปสอนก็ได้ของผมนี่ของแท้ ไม่ต้องตามกระแสนะตามพยานหลักฐานตามกฎหมาย นะครับนะเพราะฉะนั้นอ่าครับนะไม่ต้องสนใจ อ่านะครับ นะเอ่อนะครับอืมนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปชวนคนโกงกยศ เป็นหนี้ใช้อย่าหน้าด้านเป็นลูกหนี้กยศอย่าเสือกหน้าด้านไปฟ้องกยศ นะคิดตัวเลขไม่ตรงกันอะไรต่างๆก็ไปคุยกับเขาเขาเขาปรับโครงสร้างหนี้ได้ นะเป็นหนี้แล้วอย่าหัวหมอ นะครับอย่าเป็นคนหน้าด้านฝากไปเลยนะลูกหนี้ทั้งหลายนะฮะอย่าหน้าด้านเชื่อผมและเงินภาษีทั้งนั้นนะกยศเนี่ยไม่ต้องไปฟ้องเขาหรอกอย่าไปหลงเชื่อ นะครับนะอย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกปั่นป่วนอะไรต่างๆฟ้องไปฟ้องมาเราโดนขึ้นบัญชีดำเชื่ออาจารย์เด นะครับนะอืม คุณทนายเดชาอยากถามหน่อยคุณกุ๊ดลักอ่า พอทนายเดชาพูดเรื่องจริงก็รับกันไม่ได้เพราะไอ้พวกนี้มันเป็นพวกที่อะไร นะไม่ได้อยู่กับความจริงขนาด account มันยัง account หลุมอวตารทั้งนั้น ของเราตรงไปตรงมาอย่าไปหลงเชื่อนะ โอ้ไปแหมไปยุยงมารวบรวมรายชื่อมาที่บ้านเราแล้วก็รวมตัวกันฟ้องกยศกยศโกงเราระวังนะมึงจะติดคุกกัน และไอ้คนที่ยุยงส่งเสริมเนี่ยมึงก็ได้คอนเทนต์ไปแต่ความชิบหายตกไอ้พวกลูกหนี้ทั้งหลายนี่มึงไม่ใช้เสือกไปฟ้องเจ้าหนี้ โง่หรือฉลาด นะครับดูลูกหมีเนี่ยเป็นไงนะ นะเอาอ่ามีคนเอาเงินไปแล้วไม่ใช้ก็โดนไปไงโดนทั้งแพ่งทั้งอาญาทั้งเงินกู้ทั้งฉ้อโกงอะไรบานเนี่ย นะมีเงินไปจ้างทนายมาฟ้องอ่ามีมีเงินไม่ใช้นี่เอาเงินไปจ้างทนาย นะครับเสียเงินทนายเยอะแยะมากมายแล้วก็หลังจากนั้นไปจ้างทนายมาฟ้องเจ้าหนี้ นะครับนะและสุดท้ายคนเหล่านี้ได้อะไร ไม่ได้อะไรหรอกไม่มีที่ยืนหรอก นะอย่าเป็นคนโกงอย่าเป็นคนเบี้ยว เชื่อผม นะอย่าไปหลงเชื่อ นะเชื่อผมผมตรงไปตรงมานะครับอืมนะครับนะ